เรามาตรวจสอบกลุ่มฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศของค่ำคืนวันที่ หก ต่อของกับวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ ภาคเหนือตรวจพบกลุ่มฝน ปานกลางถึงหนักบริเวณจังหวัดเชียงรายนะครับกำลังกลุ่มฝนกำลังเดินทางไปด้านตอนบนของจังหวัดเชียงรายยังไงต้องระวังเป็นพิเศษครับเชียงรายเนาะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตรวจพบกลุ่มฝนนะครับ กลุ่มหนึ่งก็อยู่แถว นะครับบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ด้านตอนบนเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางก็มีฝนตกหนักบางพื้นที่อาจจะแช่ๆนิดนึง โดยเฉพาะบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ ซึ่งมีฝนสะสมหลายวันแล้วนะครับ บางพื้นที่อาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ต้องระวังเป็นพิเศษครับ อีกกลุ่มหนึ่งอยู่บริเวณจังหวัดร้อยเอ็ดด้านตอนล่างสุรินทร์ด้านตอนบนกำลังเดินทางไปยโสธร อำนาจเจริญและมุกดาหารในค่ำคืนนี้ แล้วก็จะออกสปป.ลาวสู่สวรรณเขตครับผม และก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่แถวภาคใต้แถวจังหวัดระนองชุมพรครับเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางประปราย แล้วก็แถวภูเก็ต กระบี่ได้บางพื้นที่ อันนี้ไม่เยอะครับผม